ตัวสูงมาก
แบบนะคะด้านในจะมีแบบแรกแบบแรกใช้เปิดประตูนะคะ
ค่ะ
ส่วนแบบที่สองใช้เสียบไฟเท่านั้นนะคะ จะไม่สามารถนำมาเปิดประตูห้องได้ ส่วนชื่อ Wi-Fi สามารถเลือกเป็น
มีแค่นี้ค่ะไม่เป็นไร
ไฟใช่ไหม
โอเคค่ะ
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงประมาณบ่ายสองเนาะ แดดกำลังดีเลย
ขณะนี้คุณกำลังรับชมช่อง YouTube กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มช่องนี้ไม่แต่ของอร่อยนะคะ วันนี้เราพามาเช็คอินที่ พรีมา โฮเทลพัทยา ห้องที่เราได้คือเบอร์3202
ครับ
ที่นี่เขาก็เนี่ยดู
โอเค
ดีเป็นขาวขาว ขาวขาว
โอ้โหแล้วแม่ใส่สีส้มมาตัดเลยอะ ฮะ แม่ใส่สีส้มมาตัดเลย
แม่เป็นคนรักความถูกต้อง แม่เลยใส่สีส้มมาวันนี้
โอ้โห ยังอยู่เวนิสเลยเนี่ย ฮะแม่
เดี๋ยว
ยังอยู่เวนิสเลยนะ
ชุดว่ายน้ำคือตอนบ่ายนะนี่ก็คือบ่ายนะ
ประมาณนี้ก็บ่ายสองนิด
ได้แล้วได้แล้ว
ๆปึ๊บ ซับซ้อนนิดนึงนะแต่ก็โอเคอยู่
ไม่น่าล่ะ
โอ้โห เป็นโลกแห่งน้ำ นี่นะ คือห้องเบอร์นี้
เดินดูค่ะ ค่ะ
การ์ดไฟให้ครับลูกค้า
ไปไหนก็ไม่รู้ละค่ะเอาเล่นเลย
ใบนี้จะเป็นการ์ดประตูนะครับส่วนใบนี้จะเป็นการ์ดไฟนะครับ
ครับ
การ์ดประตูกับการ์ดไฟนะ
เดี๋ยวจะลองดูนะครับ
มีการ์ดไฟ
ใช้ได้เนาะ
ครับอันนี้จะเป็นการ์ดประตูครับ
การประตู ครับ
ไม่เคยเปิดตัวห้องไหนคึกคืนเท่าที่พีมาเลย
ได้ <laughs>
พามาชมห้องค่ะพีมา โฮเทลพัทยานะคะ มีกระเป๋าผ้าให้เราใช้ด้วย
อืม
มีชุดด้วยแล้วก็มีมินิบาร์นะที่ถ่ายไปตะกี้ก็จะขลุกขลักขลุกขลักนิดนึงเพราะว่าเขาน้องทำห้องไม่ทันอุ้ยมันติดที่นี่อยู่
อืม โอ้โห
เขามีผลไม้ให้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับเว้ย <laughs> จะขอถ่ายรูปสักก่อน เดี๋ยวนะไม่เป็นไรเดี๋ยวตัด
ถ่ายคลิปไปก่อน
ถ่ายคลิปก่อนนะ
แนะนำห้องนะ ห้องที่เราได้เนี่ยเป็นวิว
ดูดิข้างนอกอะเห็นไหม
เขาเรียกอะไรเปิดไงนะเปิดไม่ค่อยเป็น
นี่
เนี่ยเป็นวิว
เปิดเหมือนรูดม่านนั่นแหละ
เอาเปิดยังไงอะเปิดแล้วเนี่ย
เออ
วิวดีมากเลยอะ
ใช่
แทนแทนแท
แท
น
น
แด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 
โอ้บรรยากาศ
แดแดแดโหฟ้าขาว นึกว่ามาเที่ยวเมืองนอก
อืม
ดูดิแดดแรงมากคนตายตายหยีเลยคือแล้วเนี่ยตรงนี้เขามีนี่ด้วยนะเนี่ยสระว่ายน้ำตรงเนี้ย
อืม สระว่ายน้ำใสแบบ
มีสระว่ายน้ำใสๆอ่ะเดี๋ยววันนี้จะใส่บิกินี่
กระจก ไปลงในนั้น
ใส่แว่นกันแดดกับรองเท้าแตะลงไปในนั้นถ่ายให้ดู
อืม
อยู่สองอย่างอ่ะไม่ดูก็อ้วกแต่เราเป็นคนไทยเราก็มาอยู่ข้างในก่อน
อ่า
ว่า ข้างนอกร้อนมาก
โอ้โหบรรยากาศมันนี่ราคาเท่าไหร่ครับนะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้เข้าไปดูใน
ในเพจได้นะ
เพจพีมา
อ่า อืม
พีมาโฮเทลพัทยา
อืม
ดูเลยมีหมอนสองใบแล้วก็มี
ผ้าห่ม
ผ้าห่มแล้วก็มีช่องวางมือถือ
อืมมีปลั๊กมีที่เสียบไปนั่นด้วยที่เสียบชาร์จแบต
มีปลั๊ก และอันนี้ก็มีนี่อะไรอ่ะ
โอ้อะไรนะเตียงกับโหยงนะ
ฮะเขาเรียกอะไรอ่ะ แล้วก็มีที่นั่งให้กินได้ด้วยอ่ะ
เออโอ้
ไม่ธรรมดามีทีวี
มีทีวีนะ
จอใหญ่จอโต มีผลไม้แล้วก็มีแอร์น้องเขาเปิดไว้ให้แล้วนะ
อืม อ่า
มาดูห้องน้ำกัน
มาดูห้องน้ำเมื่อกี้ อ่า
ห้องน้ำนี่ก็
โอ้โหนี่มีกระจกนี่ด้วยเนี่ย
มีแต่งหน้าสวยแล้วทีเนี้ย
เอ แต่งหน้าสวยเลยทีนี้
แล้วนี่ทำไงเนี่ยอ๋อมันติดได้นี่เหรอ
เทน้ำก่อนอุ้ยน้ำเย็นฉ่ำเลย ซ้ายร้อนนะขวาเย็น แล้วก็ ที่ฉีดนี่สายฉีดชำระลองดูก่อน โอ้โห รับรอง มีสะดุ้งในงานนี้ มีครีมอาบน้ำนะแล้วก็ ครีมอาบน้ำฝักบัว ผ้าเช็ดตัว
มีชุดนอนมีร่มเนี่ยข้างนอกเนี่ย
ไหน
มีที่วางผ้า
มีชุดนอนนะมีเสื้อคลุมให้2ตัวมีกระเป๋าผ้า ล่ม เครื่องดื่มก็เต็ม steam เขาบอกว่าเบิกได้เรื่อย
กินได้เลยสั่งเบิกได้ด้วย
ๆสั่งเบิกได้ด้วยทุกอย่าง
ธรรมดา
พร้อมเพียบพร้อมนะครับแล้วก็มีน้ำอัดลมอันนี้ก็จะมีกระเป๋ามี เซฟเอาไว้ใส่ของนะของมีค่า ก็จะมี น้ำอัดลม2ขวด อยากได้อะไรก็นี่ตามนี้นะครับสั่งได้ มีเมนูให้
ต่อไป
อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตอนนี้เราอยู่ห้องนี้นะบันไดหนีไฟออกไปให้เลี้ยวขวาอย่างเดียวเลยนะ นี่เรื่องสำคัญเลยเรื่อง safety นี่อ่ะ ว่าไงตุ๋ม
ห้องก็ถือว่าขนาดใช้ได้เลยแล้วก็ ตกแต่งสวยงามสีขาว เน้นไปทางโทนขาวฟ้า
อืม
เราก็เลยแต่งส้มมาเพราะว่า
มันจะตัดกัน
รักความถูกต้อง เดี๋ยวจะถ่ายจากเป็นคลิปแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นภาพนิ่งนะ
อืม
ขณะนี้คุณกำลังมาเดี๋ยวต่อไปเราจะไปถ่าย เดี๋ยวขอให้แดดมันหลบๆนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวให้ผัวไปใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายผัวให้ดู
<laughs>
ถ่ายไอ้ที่โชว์ผัวให้ดูนะเพราะว่ากลางวันน่ะฝรั่งก็เขาชอบแดดแรงๆอ่ะแต่คนไทยไม่ไหวเดี๋ยวตาย
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ตัดไปที่สระว่ายน้ำนะคะทนทนดูกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่ไปหาอะไรกินกันมาแล้วนะ ก็มาเดินดูว่ากลางคืนมัน มีอะไรบ้าง แต่ดูแล้วกลางคืนมันสวยกว่ากลางวันอีกเนาะ ดูดิ โอ้ นี่เดินไม่ได้นะ
คือข้างล่างเนี่ย
อืม
เขาจะเป็นนี่ทั้งหมดเลยเป็นสระน้ำ
อืม
เป็นสระว่ายน้ำแบบใหญ่อะคือออกจากห้องไหนก็ถึงสระหมด
อืม มันก็เลยทำให้บรรยากาศดีแล้วก็เย็นด้วย เดี๋ยวพาไปชมฝั่งนู้น
เนี่ยสีขาวสีฟ้านะ
ครับปึ๊บอันนี้จะเป็นบันไดขึ้นนะ
ไม่รู้ว่าเพิ่งมาครั้งแรก
เป็นบันไดวนๆขึ้น
ขึ้นได้หรือไม่ได้ไม่รู้อะ
แต่เขาทำไว้ดีมากเลยอ่ะ นี่นะก็เป็นพวกปูนเปื่อยๆเลย ไม่มีการฉาบไม่มีการอะไรเลย
มาอีกทางหนึ่งไปอีกทางหนึ่ง
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นไปเลย ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างบนต่อปึ๊บปึ๊บนี่เป็นด้านเนาะเป็นด้านนอกนะครับ ที่เราเห็นไกลๆนั่นคือบันไดอะนะบันไดทางขึ้นไปก็จะเป็นล็อบบี้ รถจะจอดในมุมนู้น
อ่ะตามมานี่
ไปเดี๋ยวตามอยู่ข้างบนต่อ
ตามมา
ปึ๊บ
อันนี้เราจะกลับห้องเราอีกทางหนึ่งเป็นบันไดวน ถ้ารู้สึกเริ่มจะเวียนหัว
<laughs>
ไม่กล้าไอ้นี่มาก
อืม
เราก็ขึ้นมาสู่ชั้
โอ้โหเป็นไง
นสอง
บรรยากาศเหมือนอยู่ไอ้นี่เลยอะ
อ๋อ ตอนแรกเรามาจากทางนู้นเนี่ยตอนนี้เราจะมาจากตรงนี้แทน
อืม อืม นี่นะเมื่อกี้ที่เราดูข้างล่าง เปิด
นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งแต่นี่จะเป็นชั้นสอง
นี่เราพักอยู่ห้องนี้แหละเนี่ยยังไง
3202ที่
3202
เธอเนี่ย
บรรยากาศก็จะ อย่างนี้นะ
ลงได้สิ
มาเป็นครอบครัวมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีอะ เพราะว่า แต่จะหาอันเจอไหมแค่นั้นแหละ <laughs> ห้องก็มีเยอะอยู่นะ ไม่ต่ำจาก500-600ห้องอ่ะ อ๋อฝั่งโน้นที่เราเห็นเป็นโรงแรมอะไร
เป็นเซ็นทารา
อ๋อเซ็นทารานะ เดี๋ยวตอนเช้าก็จะมา กินข้าวกันตรงล็อบบี้ฝั่งโน้น แล้วก็จะ
ลองมาดูไหม
พาไปดู
ลองมาดูเลย
ไปได้ ไปดูสระว่ายน้ำกัน ที่ไม่ได้ว่ายเนี่ยเพราะว่าขี้เกียจนะ
ไม่ใช่สายกิจกรรม
เราไม่ได้ใส่ว่ายน้ำไง
อันนี้ก็จะเป็น อีกห้องหนึ่ง
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
อีกมุมหนึ่ง ที่นี่สระปิด2 ทุ่มนะ
สระปิด2 ทุ่ม
แต่ก็สวยดี
ที่เห็นเนี่ยเป็นห้องพักเห็นไหมห้องพักก็จะเดินทะลุมาก็จะเห็นสระน้ำเลย
อันนี้ก็จะเป็น สามารถเดินหย่อนลงมาได้เลยแต่เราอยู่ชั้น3เราจะเหลาลงมาก็ได้ เขาเรียกอะไรเหลาอ่ะ
ดูดิก็จะเป็นตึกขาวๆสวยๆเป็นบันได
กลางคืนก็สวยไปแบบนึง
ใช่ กลางคืน
กลางวันก็สวยแบบแดดจ้า
ใช่ก็จะร้อนหน่อย ร้อนมากเลยแหละ คลิปนี้
ทุกจุดก็จะมี
บอกว่าคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกก็จะได้
ย่อได้ ใช่เหรอ
<laughs> นู่นเห็นไหมก็จะมีเหมือนกับไอเนี่ยอ่างปลาเขาเรียกอะไรนะ
ไหนชี้ดิ
ตู้ปลา
เขาเรียกว่า เป็นจ่า ใสๆอ่ะ
เป็นตู้ใสๆ
ซูมเนี่ย ซูมได้ไหมไม่มีใครแล้วเนี่ย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดู
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครจะลงเป่ายิงฉุบ
ก็เป่ายิงฉุบตรงนี้เป็นเหมือนปลาหมึกอะนะที่ตัวนี้เป็นเหมือนปลาหมึกเลยเขาปล่อยน้ำ
ไอ้นี่มันหนังไอ้นี่ไงหนังเอเลี่ยนน่ะ
ใช่ใช่ใช่หนังเอเลี่ยนนะ
เหมือนตัวหนังเอเลี่ยน ดูจากมุมนี้ลงไป
นี่ถ้าดูจากมุมนี้ลงไปนะ
ก็จะเป็นเหมือนเอเลี่ยน
เอเลี่ยนแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยมีน้ำปล่อยลงมาทั้งวันอะปล่อยน้ำอะ
กำลังปล่อย
แล้วห้องเราก็จะไปทางนี้ ห้อง3202นะครับงวดนี้ นี่ ตามรอยได้ตามรอยได้เลย
พอ
โอเค
กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มช่องนี้เป็นเจ้าของอร่อยนะคะวันนี้เรามาเช็คอินกันที่ Prima Hotel พัทยา อันนี้เป็นช่วงค่ำคืนแล้วเมื่อวานเป็นชุดสีส้มวันนี้เป็นชุดสีดำแต่เดี๋ยวก็เรากำลังจะไปกินอาหารเช้าแล้วก็จะให้ชมบรรยากาศของสระว่ายน้ำตอนช่วงเช้าที่นี่คือไฮไลท์ของเขาก็คือสระว่ายน้ำแต่ เสร็จแล้วแหละเดี๋ยวเราก็จะไป กินข้าวเช้ากันเดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันนี้มีอะไรกิน
ปึ๊บ
นี้เป็นโซนอาหารเช้าของพรีมานะคะ
น้ำ ในมุมกาแฟชากาแฟ
ข้าวต้มไก่ ต้มยำ mix spicy
ครับ
และที่สำคัญคือมี
จากกล้วย
จากกล้วย
เบรกตึ๊บ
แนะนำนะ อันนี้ที่เรามาพักก็จะมีข้าวสวย
อืม
ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ อะไรเนี่ย น่าจะเป็นไก่ผัดน้ำมันหอยใส่เห็ด
อืม
อันนี้คือ น่าจะเป็นผัดผงกะหรี่
อืม
อ๋อปลาผัดผงกะหรี่อันนี้เป็นผัดผัก
ไป
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
เอ
แล้วก็เป็น potato
เอโต
ก็เป็น
เปิด
แฮม
แฮม
chicken
เจ
and sauce
ไข่
ไข่คนไข่ข้นไข่คน ไข่ดาว และ ไข่ดาวสุก
อ่านี่
นี่คือโซนของบุฟเฟ่ต์นะคะบุฟเฟ่ต์อาหารเช้าที่พรีมา
ทั้งหมด โอเค
พรีมาโฮเทลพัทยา
หลังจากที่ไปชมลายบุฟเฟ่ต์กันแล้วนะคะเราก็ตักมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย อย่างที่เห็น ตักแค่พอกิน เพราะเดี๋ยวถ้าไม่อิ่มไปตักใหม่ได้ ก็จะเป็นโซนของข้าวแล้วก็เป็นข้าวต้ม ข้าวต้ม หลังจากประกอบร่างมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้โอ้ข้าวต้มน่ากินอ่ะกินก่อน ข้าวต้มไก่รสชาติดี อันนี้ก็จะเป็นส่วนของต้มยำ ต้มยำเขารสชาติแบบ ออกไปทางหวานๆนะจืดๆหน่อยนะเพราะว่าที่นี่เขามีแขกต่างชาติเยอะ แต่ก็ถือว่ารสชาติใช้ได้อยู่ เมนูที่ขาดจะไม่ได้เลยก็คือ พวก เบรคฟาสต์ ก็จะมีไข่ดาวไข่คนแฮมอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามสะดวก ไม่อลังการนะแต่มีทุกอย่าง ไส้กรอบเด้งทุกที่ อร่อยได้เลย ไม่ค่อยจะกินของพวกนี้นะเพราะว่า อะไรอ่ะ เราเป็นคนไทยนะตื่นมาก็กินข้าวแกง แล้วก็มีเป็นพวกสลัด
แล้วก็มี ที่ขาดไม่ได้เลย
หาอันนี้ไม่เจอ หานมข้นหวานไม่เจอเจอแต่ซอสชาไทยก็เลยเอาอันนี้มา วางไว้มันนี้เลย ถึงเราจะคู่กันยังไงเวลากินเราก็ต้องแยกจากกัน ของทอดอร่อยทุกอย่าง
กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม ช่องนี้มีแต่ของอร่อย